นี่มึงเชื่อกูนะกูอย่าหาว่าคุยหัวหน้าผมบอกหัวหน้าตรงเลย
ทำไมอ่ะ
นี่เห็นผมรูปร่างอย่างนี้นะเมื่อเย็นพรเทพโทรมาหาผม
เฮ้ยจริงเหรอเบล
เออ
เข้าชวนไปเล่นด้วยเหรอ
เฮ้อแกโทรมาทวงค่าแชร์ โอนให้ไปแล้ว
เอาเอาเอา
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันมีตัวหนังสือด้วยเนี่ย
ไอ้
ไอ้ที่เฮ้ย
จิบให้แล้ว
อ่านครับ
และตัวหนังสือให้ไปจะอ่านยังไงแล้วทีนี้
ปกติกูไม่ต้องเป็นคนอ่าน
ใช่ไง
อันนี้กูให้มึงอ่านเลย
ได้แล้วกูอ่านซะด้วย
กูต้องอ่านชื่อใครก่อน
มา กูอ่านได้แล้วกันนะ ถึงสุนันทินีเมียรัก
เอ้ย
นั่นเรื่องอะไรวะ
คนละเรื่องคนละราวกันแล้ว
อ๋อนั่นพูดเพื่อน
เฮ้ยยังไม่สลบเลยพูดได้
อย่าหัวหน้าเขาจำเรื่องแม่น
เอาไม้ลงในกระซิบข้างๆงูกูเดี๋ยวกูอ่านเอง
น้องไป นี่
ถึง
มึงไม่ต้องมาห่วงใครหรอกมึงห่วงตรงเองเหอะมึงเข้าไปมึงไปบอกกับเมียมึงด้วยว่าอาเอเป็นใคร ไม่ต้องห่วงกู แล้วกูกลับพร้อมยาส่งทรงดีกว่า เอามึงอ่าน ปวดหัวว่าเล่นกับมัน
ถึง องค์กษัตริย์ธรรมราชา
จำแม่น
ข้าพเจ้า สิงหราช
เออ
ก็ฝาก
เอาอ่านเองเลยเอาเอา
ลูกชาย
เองเลย
เฮ้ยเบาๆนี่กูใช้สมาธินึกอยู่
เออ เออฝากลูกชายใครวะนะ
ภานุวัฒน์กับมหาดเล็กรัชดา
อืม
เพื่อ ยืนยันว่าทั้งสองคน เป็นเป็นอะไร
เป็นอะไรแล้ว
เป็นราชบุตรตัวจริง
เออ เออแล้วอะไรไปไหนเนี่ย
และก็เดินทางไปแต่งงานกับใครเนี่ยผู้หญิงชื่ออะไรนะ
ไม่รู้มึงร้องอ่านเอากูจำไม่ได้
อา อาอะไรอาเอ
ไว้ อาเอนี่ของเขา
เฮ้ยมันนอนยิ้ม
อารยา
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 มึงพูดอยู่ได้อาเอกูพูดเลยเนี่ย
อารยา
ข้อยืนยันว่าภานุวัฒน์เป็นราชบุตรตัวจริงและเป็นวันของอารยาลงนาม สิงหราช
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่านอ่านใหม่อีกรอบดิ
เอ้ามึงอ่านเลย
อะไรนะ
อ่านให้เหมือนที่กูอ่านด้วย
กูจำแม่นอยู่แล้ว
เอาเอาเลย
ไม่ต้องมาร้องภูมิกูหรอกนี่เข้าคอฟาด เออชื่ออะไร ภานุวัฒน์กับรัชดาแสดงว่าไอ้สองคนนี้เป็นเจ้า
ตกใจอะไรอ่ะ
ก็ตกใจนะมันเป็นเจ้า
เอาก็เป็นเจ้าก็ก็เจ้าไงก็ไหว้เนี่ยไหว้เจ้าเลย
เอามึงไหว้เจ้าเลยของมึง
ทำไมเราก็ตื่นเต้นอะไรนะเนี่ย
เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ไง
เอาล่ะ